ตื่นเช้ามา เงินไหลเข้าบัญชี ไม่ใช่เพราะทำงานหนัก ไม่ใช่ขายของ แต่มันมาจากระบบที่สร้างไว้ เมื่อเช้านี้ผมเปิดแอปโบรกเกอร์ เห็นหุ้นปันผล สาม ตัวจ่ายเงินออกมา นี่แหละ เงินที่หาได้ตอนหลับ คนชอบถามว่าทำไมต้องปันผล หุ้นเติบโตมันเร็วกว่า ผมยิ้ม เพราะผมรู้ว่าอิสรภาพทางการเงินไม่ใช่แค่รวยขึ้น แต่มันคือการสร้างรายได้ที่ยั่งยืน วันนี้จะมาตอบคำถามยอดฮิต ต้องมีเงินเท่าไหร่ ถึงจะใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยปันผล หลายคนคิดว่าต้องมีเป็นล้าน แต่จริง ๆ ไม่จำเป็น ปันผลคือการสร้างระบบ สร้างต้นไม้เงินที่ผลิดดอกออกผลให้เราเรื่อยๆ สำคัญคือการเติบโตของปันผล ไม่ใช่แค่เปอร์เซ็นต์ตอนแรก บริษัทที่โตปีละ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์จะให้ผลตอบแทนที่มากกว่าในระยะยาว ทั้งหมดนี้คือเครื่องจักรผลิตอิสรภาพ ที่จะเปลี่ยนอนาคตทางการเงินคุณได้ ไม่ว่าคุณจะเริ่มด้วยเงินเท่าไหร่ สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ ลงทุนในบริษัทที่ดี และให้เวลาเป็นตัวช่วย แล้วคุณล่ะ อยากมีอิสรภาพทางการเงินเท่าไหร่ ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ